ไปแล้วครับ สายแล้วสายแล้วสายแล้ว ผมชื่อธนาคนนี้ครับ ผมมีชีวิตที่แสนธรรมดา เรียนในโรงเรียนธรรมดา ในเมืองโคตรจะธรรมดาธรรมดา
เฮ้ยทาคุนิ
ไงโยชิทาเกะ มึงยังจะมีอารมณ์มาแดกอยู่เนี่ย
ก็เสียดายแกงกะหรี่ที่ดองไว้เมื่อคืนน่ะมันเยอะ
แดกใหญ่
ไม่ดีเลยนะพวกนายน่ะอย่ามาวิ่งกินขนมปังตอนไปเรียนสายจะได้ไหมฮะเห็นแล้วหงุดหงิด
ไอ้นี่ก็อีกตัว มึงก็อย่าแดกราเมงตอนวิ่งสิวะ
ฮะอะไรนะ
พวกมึงนี่นะ
อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย ฮะ
สตันเลยกู
อะไรวะ
เฮ้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้
เฮ้ยนั่นมันกันดั้ม
ไม่ใช่นั่นมันทันฟอร์เมอร์นะครับ
มันไม่ใช่แล้วเว้ย
เฮ้ยมันหันปืนมาทางนี้แล้วเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
เอ้ย
ย ฮะ
ฮะ
อะไรอะ
นี่มัน
เอ๊ะ อย่าบอกนะว่ามันคือ
อย่าบอกนะว่า ตำนานการผจญภัย
ตำนานการผจญภัย เข้ามาเลยเจ้าพวกบอมิสูตรพวกเราผู้กล้าจะเป็นคนจัดการแกเอง
มันไม่ใช่แล้วเว้ย
แกเด้
จะว่าไปพวกเราแม่งก็เป็นผู้พิทักษ์ตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย
นั่นไม่ใช่ประเด็นเว้ยไอ้บ้า
ก็แบบว่าได้ยินว่าไคลินิกกับซันไรส์เขาจับมือร่วมมือกันนี่
นี่มันอนิเมะนำเสนอชีวิตแสนธรรมดานะไอ Mobile Suit กับตำนานผจญภัยไม่ต้องเอามายุ่งก็ได้เฟ้ย
งั้นเหรอ
น่าเบื่อชะมัด
ยังมีหน้าจะพูดว่าน่าเบื่ออีกเหรอ